ยินดีด้วยกับชัยชนะของ2องไปดินครับในวันนี้นักชกจากสอปอป,อปอลาวครับครับนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาชกในวันลุมพินีใช่ครับตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้น,นครับธรรมดาแล้วนี่เราจะดูการถ่ายทอดจากทัฟฟางลาวตลอดเลยไม่ครับคือผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กครับแต่แค่เกิดที่ลาวก็อยู่ที่ประเทศไทยเน<ช>ยี่ยนะฮะอยู่อยู่ที่จังหวัดไหนครับ อยู่บูปุมธานีครับอยู่ที่ปุมธานีแต่ว่าเกิดที่สปปลาวใช่ครับนะฮะก็ได้มีการศึกษามาดูรายการนี้อยู่อย่าง,างต่อเนื่องว่างั้นใช่ครับคิดว่าสักวันหนึ่งเราน่าจะมีโอกาสมาได้ชกรายการนี้ก็คิดว่าตอนแรกคิดว่ามีครับนะฮะแล้วก็มีจริงๆด้วยใช่ครับการเตรียมพร้อมในไฟนี้ของสองพ่นินเป็นไงฮะก็ฟิตซ้อมมาหนัก,กนครับซ้อมหนักมากเลยครับประมาณกี่เดือนประมาณสองเดือนครับ 2เดือนได้ซ้อมในไฟนี้ใช่ครับแล้วได้มีการศึกษาคลิปวิดีโอศึกษาศึกษาคู่ชคบ้างไหะครัศึกษาครับเพราะว่าเคยต่อยกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับที่ไหนที่ราชดำเนินครับเป็นไงบ้างในไฟนั้นเพราะนั้นแพ้คะแนนครับอ่าฮะใช่ตอนนั้นห้ายกใช่ห้ายกครับยังคาใจายอยู่ไหมก็ตอนนี้หายคาใจแล้วหายคาใจแต่แต่พูดถึงถามย้อนกลับไปในครั้งนั้นเป็นไงครับเราคาิดว่าผลการชกมันควรจะจบลงในแบบที่เราชนะรู้ป่กครับ มาตอนนั้นผมมาหนึ่งสองสามเขาจะน็อกคลับแต่ว่ายกสี่มาพลาดโดนศอกแตกครับน,<ด>นแพเพราะว่าโดนศอกแตกใช่ครับแล้วเรารู้ไหมครับว่าในไฟน์นี้พอประกบม,มาเนี่ยเหมือนมันมีอัต,ตราต่อรองนะฮะรู้สึกเราจะเป็นลองค่อนข้างค่อนข้างสูงค่อนขา้างแพงเลยรู้ไห<ช>ม<ะ>รู้ครับมันกดดันเราไหมอ๋อกดดันนิดนึงครับแต่ มาต่อยวันผมไม่สนใจเรื่องราคาการขนาดไหนครับผมชกให้เต็มที่อย่างเดียวครับสนใจโบนัสอย่างเดียวใช่ครับโอประชากมาที่ใส่แหลกเลยว่างั้นครับมันมันอัดอั้นมาหรือไงก็แค้นมานานแค้นมาแค้นแค้นเลยน้นยังชกกันตอนแพ้คะแนนนี่ที่ร่าดำเนินกี่ปีแล้วเจ็ดเดือนที่แล้วครับอ๋อเจ็ดเดือนเองอ แสดงว่าเราก็ทําการบ้านเราก็ศึกษาเขามาเยอะจนกระทั่งว่าเรารู้ว่าจะตอชกยังไงเสียดายมั้น็อกไม่ได้เนี่ยก็เสียดายครับก็เขาจะน็อกครับแต่ว่าเขาก็แข่งแรงเหมือนกันครับแข็งเหมือนกันครับอนะอย่างไรก็ตามทีเนี่ยถือว่า เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทางด้านของสปปลาวอีกครั้งหนึ่งว่างานเถอะนะครับเพราะก็เคยมีนักชกจากสปปลาวมาชครายการนี้เหมือนกันใช่ครับผมเป็นคนลาวคนที่3ที่มาชกในรายการนี้โอ้โหนครับเลยนะเนี่ยอีกนิดหนึ่งครับเราเคยตัวเราเองเคยไปชกกับเคยกลับไปชคที่บ้านเกิดไหมไม่เคยครับคือผมชคที่นี่ตลอดเลยครับก็คือต่อยที่นี่ตลอดเลยใช่ครับต่อยที่ประเทศไทยตลอดเลยครับก็มีโอกาสกลับไปชกที่แดินแม่ก็อยากก็อยากต่อยอยู่เหมือนกันครับ เราอยากให้คนในสปอ,อรลาวะครับาเป็นแบบนิ่แ,แ,แจนงเราอะจดจําเราในแง่มุมไหนครับก็ในแง่มุมที่ผมเป็นนักมวยลาวสร้างชื่อเสียงให้ประเทศล,วล,ลวาวครับอถ้างั้นรบกวนพูดภาษาลาวเลยได้ไหมพูดไม่เป็นนะอ๋อยูไทยได้เด็กๆนะโอเคอ่ะสุดท้ายนี่ฝากอกากถึงแฟนคลับเท่าไหร่ครับอ่าขอบคุณ บอสชาติที่ให้โอกาสผมมาต่อยวันนี้ครับแล้วก็ขอบคุณเสียโกบอมเกียวครับที่สนับสนุนผมครับแล้วก็ขอบคุณเสียสมหมายขอบคุณแม่ตาครับที่พักดันผมมาต่อยวันนี้ครับขอบคุณครูอัอดสังนภาครูต,ต้องมมยไทยที่เป็นเทรนเนอร์ให้ผมครับขอบคุณครับ